ครับผมท่านผู้ชมหลังจากที่พอเที่ยงได้เดินทางมาจากศาลปู่ดำ ก็ได้เดินทางผ่านมาทั้งต้นย่างลุมลุกหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนทิพย์เกสรครับก็เลยบ่พลาดครับท่านผู้ชม เลยบ่พลาด ที่จะไปส่องหาตัวเลขหาโชคหาลาภไปฝาก FC อีกครั้งหนึ่งคือเก่าครับผม ซึ่งตะเคียนเจ้าแม่ทิพย์เกสรแต่ครั้งแต่ก่อนๆนี่ครับก็มีนักแสวงโชคเดินทางกันมาเนื่องแน่นเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเหือดหายไปบ่เห็นละครับมีแต่ทีมงานอย่างเดียวครับผมที่เดินทางมา วันนี้พอเที่ยงก็เลยจะไปส่องเพื่อเอาตัวเลขไปฝาก FC หรือว่าท่านผู้ชมแฟนช่องสตาร์ดา channel เพื่อให้ไปเป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาล ไปเลยครับท่านผู้ชมลองไปส่องเบิ่งกับ ยายบัวเลยครับว่าจะเจอตัวเลขที่ท่านผู้ชมคิดไว้หรือโดนใจของท่านผู้ชมหรือบ่ครับผมไปครับไปเบิ่งนำกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมคือเจ้าแม่ทิพย์เกสรเจ้าแม่ตะเคียนล้มลุกครับผม ซึ่งครั้งหนึ่งก็มีนักแสวงโชคเดินทางมากราบไหว้กันแบบเนืองแน่นเลยครับเพราะว่าช่วงนั้นก็รู้สึกว่าให้ถูกมาประมาณ 3-4 งวดซ้อนๆกันครับท่านผู้ชม แต่ว่ามาณถึงมื้อนี้วันนี้ก็รู้สึกว่าจะนักแสวงโชคก็จะห่างหายไปครับผม แต่ว่าในเมื่อพอเที่ยงเดินทางผ่านมาแล้วก็บ่แคล้วคือเก่าครับท่านผู้ชมต้องมาส่องหาตัวเลขเอาไปฝาก FC หรือว่าท่านผู้ชมแฟนช่องอีกคือเก่าครับนี่ครับตรงจุดนี้ที่พอเที่ยงเห็น มีคล้ายๆนักแสวงโชคเพิ่นได้เอาแป้งมาทาไว้ครับท่านผู้ชม ตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชม ว่าแต่ก่อนนี่ก็เคยมีคนได้โชคได้ลาภอยู่ที่เงาเจ้าแม่ตะเคียนทิพย์เกสรนี่ก็หลายต่อหลายครั้งคือกันครับ เดี๋ยวพอเที่ยงจะพาส่องเบิ่งครับท่านผู้ชม
ก็คนมาเยอะมาก ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะคะช่วงนี้ก็อาจจะเงียบนิดนึงนะคะแต่ว่าก็อาจจะ คนเข้าไปแบบเกี่ยวฤดูเก็บเกี่ยวข้าว
นี่โอ้ตรงนี้เป็นเลข8นี่
แม่น
ตัวถัดลงมานี่เป็นเลข5โอ้แม่นี่ครับท่านผู้ชมนี่กับแม่นครับ เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมนี่ที่ยายบัวเพิ่นมองเห็นครับท่านผู้ชม <coughs> ขออภัยครับผมตรงจุดนี้ครับ
พ่อเทืองสตาด้า channel ก็มองเห็นเป็นเลข8 กับเลข5นะครับ
นี่ครับเห็นบ่นี่
ตัวชัดเจนบอกพ่อเทือง
แม่น8 5ครับนี่เลข8นี่เลข5ตรงนี้ก็เลข5ชัดเจนครับตรงนี้นี่ ครับตรงที่ยายบัวมองเห็นนี่ก็จะเป็นเลข85อีกแล้วครับท่านผู้ชม รู้สึกว่ามาสายร้อยเอ็ดนี่รู้สึกว่าเลข85จะเห็นบ่อยครับบ่ว่าจะเป็นโย ทั้ง ที่ว่ากุมารหำอุเนาะเพิ่นเขาบอกพ่อใหญ่สมเนาะ ครับบุญธรรม
ที่ศาล ปู่ดำเนาะครับ ปู่ขุนหาญชาญชัย
แมน ที่ปู่คุณหารชันชัย
ก็เห็นเลข 85คือกันครับ
แมนครับมานี่อยู่เจ้าแม่ตะเคียนทิพย์เกสรนี่ก็เห็น85คือกันครับท่านผู้ชมนี่ ยายบัวว่าตัวนี้เป็นเลข8ตรงนี้เป็นเลข5ครับ เห็นเป็น85เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมดูเอานะครับ
ก็เป็นบริเวณ
ท่านผู้ชมมองเห็นชัดเจนเปล่าครับ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหนก็ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ
ให้ดู ข้างหนึ่งนะคะชัดๆนะคะตรงที่เจ้าแม่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะคะที่เจ๊ตังถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
ตรงนี้เขาเพิ่นว่าเป็นหลานของย่าที่เกสรจุดนี้
แม่นบ่
ครับ
อ๋อเพิ่นได้เขียนว่าเจ้าแม่ตะเคียนทิพย์เกสรซั่น
ครับ อันนี้เป็นหลานเพิ่น
ใครเห็นคอมเมนต์ก็ได้นะคะท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอแบ่งปันโชคลาภกับเพื่อน แฟนช่องของเราด้วยนะคะท่านผู้ชมเผื่อจะเป็นแนวทาง
เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา
นะคะ
แต่ว่าส่วนสายตายายบัวมองเห็น85คล้ายๆกับพ่อเทืองเลยครับพ่อเทืองมามองเบิ่งครั้งแรกว่าเป็น85คือกันครับ แต่ว่าพ่อเทืองไม่ได้บอกสู่ยายบัวฟังพ่อยายบัวมาดูเอาเองยายบัวก็ว่าเห็นเป็น85เหมือนกันครับตรงจุดนี้เป็นเลข8นะครับท่านผู้ชมนี่8อย่างนี้นี่ตัวใหญ่ครับ เลข5ตัวนี้ครับนี่ เป็น85เหมือนยังกับที่พ่อเทืองมองเห็นเลยครับท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วจงเชื่อมั่นในสายตาของตัวเองครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ส่องดูเอาเองครับ เพราะว่าพ่อเทืองจะจ้องให้เป็นนานๆสักหน่อยครับผม
เนาะน้องไอ้เนาะ ค่ะ Channel นะคะท่านผู้ชมเราก็มาเป็นทีมงานนะคะ ตัวเลขโชคลาภก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นคำนำโชคสตาด้า channel ไอสตาร์ channel นะคะท่านผู้ชม
นี่ก็เป็นบริเวณของแม่บัวจุดธูปขอตัวเลขโชคลาภนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆช่องด้วยนะคะ
เห็นบ่เจตัง
ได้เลข 3นะครับ
ใช่ล่ะ
นี่ไง
โอ้อันนี้รูปเพิ่น
นี่ครับเดี๋ยวผมซูมก่อนหน่อยหนึ่ง ตรงนี้ครับท่านผู้ชมนี่ เห็นว่ามองเห็นเป็นเลข8ครับนี่เห็นบ่ เลข8มาอย่างสี่ครับเลข5นี่ตรงนี้ นี่ครับเลข5จะมองเห็นเป็น85นะครับท่านผู้ชม
แม่บัวเห็น85บ่
แมนเห็นแบบผมเห็นเลย
พอเทืองก็เห็น
ผมเห็นเป็น 85คือกันแมนตอนที่ผมมาเบิ่งครั้งแรกนั่น
นั่นบ่ค่ะตรงกันกับความฝันแท้พอเทือง
แมน จังหวะที่
ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์เอาเด้อค่ะท่านผู้ชม แบ่งปันโชคลาภนำกันเนาะ
เอาเลย โอ้ท่านนี้เบิ่งเลขหาชัดเจนแห้ง
แม่นบ่
แมน เลข8นี่เห็นเป็นเงามันเป็นตัวใหญ่ เป็นตัวใหญ่มากครับเลข8แต่เลข5นี้เห็นชัดเจน
เลข5นี่จะชัด ข่อยเห็นเป็นเลข7แม่พอเทือง
เจ็ดจุดใส
คนหน้าประจำเลยเนาะ
จักแล้วเห็นเป็นเลข7ก็เลข5
ใช้ตรงจุดใดเลข7โอ้
จะตั้งมองเห็นเป็นเลข7นะคะตรงนี้
แต่มันจะเป็นเงาใหญ่ๆเลข8มันซ่อนอยู่น้ำกันนั่นแหละเลข8ตัวใหญ่
เนาะ
แม่เลข8 ตัวใหญ่เลข 7จะซ่อนลงมา
เลข 7 อ๋อเหรอ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงเชื่อมั่นสายตาตัวเองนะครับให้เบิ่งโดยสายตาตัวเองครับผม ว่าท่านผู้ชมเห็นเป็น8หาคือยังพอเที่ยงกับยายบัวเห็นหรือบ่ครับ ไม่ว่าเห็นแตกต่างกันอย่าลืมเด้อครับอย่าลืมคอมเมนต์
ตาไผตามันเนาะ
ใต้คลิปมาบอกเพื่อว่าท่านผู้ชมท่านอื่นจะได้มีโชคมีดวงไปนำ
ค่ะ โชคดีสุขุสุขคนเด้อทั้งช่องพ่อเทืองช่องเจ๊ตังท่านผู้ชม เจ๊ตังเห็น75พ่อเทืองเห็น85
แมน
แม่บัวกับพ่อเทืองเห็นเป็นตัวเลขเดียวกันแม่บัวเป็นคนที่มีดวงมีโชคนะคะช่วงนี้ ก็อาจจะเป็นตัวเลขของแม่บัวก็เป็นได้แต่เจ๊ตังก็เห็น75นะคะ
โอ้แต่พอเที่ยงบ่ไหวแล้วครับแดดแห้ง
ท่านผู้ชมเห็นศูนย์นะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้คุณแม่ก็ดู
ครับผมท่านผู้ชม
เลขยูทูบเสียงทาย
ยังช่วงที่เจ้าแม่ตะเคียนทิพย์เกสรดังๆหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียน ล่มลุกนี่แหละครับดังๆกับพอเที่ยงก็เดินทางมาถ่ายคลิป แล้วก็มาขอโชคขอลาภก็ปรากฏว่าได้โชคได้ลาภอยู่ทั้งจอมปลวกครับผมได้ทั้งล่างทั้งบนเลยงวดนั้นแต่ว่าพอเที่ยงก็จำบ่ได้ว่าเป็นวันที่เท่าใดงวดที่เท่าใด แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพอเที่ยงรับรองได้ว่าเคยได้โชคได้ลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนทิพย์เกสร มาละครับ ครับผมสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel ในเด้อครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อเทือง ได้เดินทางไปหาคลิปดีๆตัวเล็กๆมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งต่อไปครับ คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อนครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เฮงๆรวยๆถูกหวยกันสุขทุกคนเด้อครับ อย่าเจ็บอย่าจนมันหมานกันสุขทุกคนครับผม
เป็นลูกเจ้าแม่เนาะลูกแม่ทิพย์